สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับเราจะไปกันที่เกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกฝั่งยุโรปนะครับไปที่กลุ่ม K ครับอังกฤษครับจะเปิดบ้านเจอกับอันดอร่านะครับคู่นี้เตะกันห้าทุ่มครับเจ้าถิ่นอังกฤษนี่ลงไปแล้วสามนัดครับชนะรวดมาทั้งสามนัดเลยนะครับเก้าคะแนนเต็มนะครับส่วนอันดอร่าสี่นัดครับยังไม่ชนะใครเลยครับแพ้รวดเลยนะครับมีศูนย์คะแนนนะครับสถิติการพบกันของทั้งคู่ครับเจ็ดครั้งนี่อังกฤษชนะทั้งหมดเลยนะครับและยังไม่เคยเสียประตูให้กับอันดอร่าเลยนะครับสามนัดล่าสุดที่พบกันนะครับก็จะเป็นเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะครับอังกฤษชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะน้อยเหลือเกินนะครับและย้อนกลับไปสิบตุลาปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับอังกฤษชนะ ห้าศูนย์ ครับและห้ากันยายนครับอังกฤษเอาชนะ สี่ศูนย์ นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นกันนะครับเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับอังกฤษนี่อุ่นเครื่องแพ้เซเนกัลไป หนึ่งสาม นะครับส่วนอันดอร่านี่แพ้เซอร์เบียไป ศูนย์สาม ครับเป็นเกมรอบคัดเลือกนี่แหละนะครับห้านัดที่ผ่านมาครับอังกฤษนี่ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับชนะอันดอร่า หนึ่งศูนย์ ครับชนะลัตเวีย สามศูนย์ ครับชนะแอลเบเนีย สองศูนย์ ครับชนะไอร์แลนด์ ห้าศูนย์ แล้วก็แพ้เซเนกัลนี่แหละครับหนึ่งต่อสามนะครับส่วนอันดอร่าครับแพ้สี่เสมอหนึ่งครับแพ้อังกฤษ ศูนย์หนึ่ง ครับแพ้เซอร์เบีย ศูนย์สาม นะครับแพ้ลัตเวีย ศูนย์หนึ่ง นะครับแพ้แอลเบเนีย ศูนย์สาม และเสมอมอลตา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับตัวเล่นบาดเจ็บครับอังกฤษนี้ไม่ได้เรียกจูดเบลลิงแฮมนะครับบูกาโยซาก้าโคพาเมอร์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับแล้วก็แจ็คเกียริสสองคนหลังนี่ฟิตนะครับแต่ไม่ถูกเรียกชื่อติดทีมชาติอังกฤษมาในฟีฟ่าเดย์นี้นะครับส่วนอดัมวอร์ตันนี่ถอนตัวไปนะครับแล้วก็เรียกรูเบนลอฟตัสชีเข้ามาแทนนะครับและอีกหนึ่งคนที่ถูกเรียกเสริมเข้ามาก็คือจาเรคอนชานะครับกองหลังจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับส่วนอันดอร่าครับไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามานะครับระบบการเล่นครับอังกฤษนี่โทมัสทูเคิลก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับแต่ถ้าจะเป็นเมื่อนัดก่อนนะครับก็จะเล่นระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับซาตูจะใช้ดีนแฮนเดอร์สันนะครับ แบ็คขวาครับฟิวาเมนโตครับสโตนแล้วก็เบิร์นนะครับด้านซ้ายเป็นสเปนนะครับตรงกลางครับมีเดแคนไรท์ครับจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับจอร์แดนโบเวนมอร์แกนโรเจอร์นะครับมาคัตแรดฟอร์ดและแฮร์รี่เคนนะครับส่วนอันดอร่าครับจะมาระบบ สี่สี่สอง นะครับแนวต้านออกมาเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับที่เป็นต่ออยู่ค่อนข้างมากครับชัยชนะที่ไม่น่าจดจำของอังกฤษในเกมที่อันดอร่าเมื่อไม่กี่นัดที่ผ่านมานะครับจะทำให้พวกเขาต้องกลับมาแก้ตัวในวิลล่าพาร์คนะครับเกมนี้จะเล่นที่วิลล่าพาร์คของแอสตันวิลล่านะครับ รูปแบบการเล่นก็ทูเคิลก็จะมีการปรับเปลี่ยนได้หลากหลายนะครับเพราะผู้เล่นที่เรียกเข้ามาก็เล่นได้หลายตำแหน่งอยู่แล้วนะครับเกมรับของทีมเยือนจะถูกเจาะออกในที่สุดนะครับและเมื่อเป็นเช่นนั้นครับประตูจะไหลมาเทมาให้กับจ่าฝูงของกลุ่มนะครับแต่มองแล้วนะครับสำหรับทีมชาติอังกฤษชุดนี้นะครับโอ้สี่สี่ลูกที่เยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วไม่ถึงนะครับก็อย่างมากก็ประมาณสี่ลูกนะครับเพราะฉะนั้นเชียร์ตามอังกฤษนะครับ